เมื่อวันก่อนผมเจอ2 รุม 1อ่ะแม่งมาลุมผมอ่ะโอ้ยลุมเลยซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ย
โอ้ยกระเทย
กระเทย
โห
ถ้ารอบนี้แตกพี่ขอสัก100ได้ไหมอ่ะพี่ขอสัก100ได้ไหมเป็นค่าอ่างเปาสวยอุ้ยฟ้าอุ้ยสวยอุ้ยสวยแต่อุ้ย72นะ นี่ครับ
ไม่ได้ยินเสียงพี่
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
ไม่ได้ยินเสียงครับ
ไม่ได้ยินเหรอครับ พ่อมึงตายคุยพ่อมึงตายคุย
พองหันมาคุยเหยียบหนา
เอ้ามึงบอกมึงไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินพองกูอ่านปากมึงออกกูไม่ได้ยินเสียงบักซัด
อ๋อลืมตั้งค่าลืมได้แป๊บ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 เดี๋ยวแก้ก่อนเนอะ
ใครร้อนคักดาวพ่อกูเสียเนาะ
ไม่ผมเทสระบบเฉยๆผมแกล้งผมเทสระบบ
ยิงแมงซะหรอก
โอ้มึงเก่าเนาะมึงเก่าเนาะไอ้เหี้ยมึงเก่าเนาะฮัลโหลมึงได้ยินยัง
หน้าติมกูอยาก
มึงได้ยินยัง
ซัดนี่
บักซัดพ่อมึงเนี่ย
อุ้ยคนดังปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
หน้าพี่ไม่ให้ว่ะคนดังอ่ะแต่หน้าพี่คุ้นๆว่ะ
ใช่เหรอ
เหมือนหม่ำเท่งโหน่งอะพี่
หม่ำเท่งโหน่งพ่อมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะดึงหนวดมึงให้อ่ะกระตุกหนวดหน่อยได้ไหม
หนวดมึงยังไม่มีเลย
เอาแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะเอ้ยก็ดีกว่ามีแล้วมันแบบเป็นหย่อมหย่อมเหมือนมึงอ่ะไอ้เหี้ยโคตรตลกอ่ะ
กูแหละไอ้เหี้ย
กูแบบไอ้นี่ไงสายพันธุ์แบบไอ้นี่เว้ยสายพันธุ์ดีไงไม่มีไงเออเขาเรียกว่าแบบหนุ่มเขาเรียกหนุ่มโคเรียหนุ่มเกาหลีไอ้เหี้ยโง่
เกาเหลาเปล่า
เกาเหลาพ่อมึงไอ้เหี้ย
ขอโทษพี่ได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราหยอกเล่น
ต้องอย่างนั้น
เราก็หล่อเหมือนกันหล่อแบบสไตล์เราเนาะ
ใช่พี่
stream อยู่เหรอ
ไม่ได้ stream
เฮ้ยงั้นไม่ติดตามแล้วไอ้เหี้ย
เอาแล้วเป็นคู่เว้ยไปไปไป ก่อนจะเป็นมวยตัวเล็กน่ารักขนาดนี้ ห้ามใจไว้ไม่อยู่ วันตรุษจีนแล้วเหรอครับอีกตั้ง
ไม่รู้น่ะพี่หน้าเหมือนลิงกรีดให้ดูหน่อยสิ
อ้าว
พี่กรีดให้ฟังหน่อย
ขวยไรซัด
เวอะไรเวอ่ะ
เป็นไงล่ะเฮีย
เฮ้ยมันเป็นอะไรเมื่อกี้ขอดูใหม่ได้ไหมตีนอ่ะ มันเป็นตาปลาหรือเปล่าอ่ะนั่นอ่ะ
ใช่แล้ว
กูเป็นเดียบอะไรมา
แล้วทำไมมึงเสือกเลยล่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรน่ารังเกียจอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ซัดเหลือหน้ามึงน่ารังเกียจไหมเปรตมึงเหลือหน้ามึงไหนเปรต
อย่างมาใส่ดู
วันนี้ครับลุงวันนี้ครับ
สวัสดีครับน่าโอ้ดมยาชิวเท
ปวดหัวครับปวดหัวนิดหน่อยครับช่วงนี้
เป็นอย่างคือปวดหัว
มันมีคนมาแบบว่ามาด่าเยอะครับเป็นไรไม่รู้ครับช่วงนี้
โอ้สู้ๆไอ้บ้านปวดหัวเรื่องผู้สาวนะโอ้เห็นหน้าตารอว่ามันกลุ่มใจเรื่องผู้สาวเฮ้ย
ผู้สาวอะไรครับผมชอบผู้ชาย
บอกโอ้ไปก่อน
ไอ้เหี้ยนี่เหยียดเพศนะเว้ยไอ้เหี้ยแม่งปัดหนีเว้ย
โมง10แม่5 โมง
อ๋อไอ้บอส
ใครครับใครบอส
เอาคุณดังนี่
ใช่เหรอครับ คนดังเหรอ
เอาเย่ซานซื่อไงเย่ซานซื่อ
เย่แม่มึงไอ้เหี้ยเย่แม่มึงอะทรงผมมึงเหมือนแบบพวกบางละจันเนี่ยเย็ดแม่มึงเป็นนายทองเหม็นมาไปขี่ควายไปเย็ดแม่ปะ เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้ยไม่
มันถืออะไรอ่ะ
ยามลมโชยโบกโบยพัดมามันสูงอุราแสนเกิน
อันนี้พี่ฟังเนี่ย
ให้ธรรมศาสตร์ ให้สะอาด ให้มาหิดล ให้อดทน ให้เมียพี่บอส
ฮะแม่มึงเย็ดแม่ไอ้เหี้ยมึงดูแม่งโคตรแหลมอันนี้พี่ทำอะไรกันนะครับพี่เป็นพระเหรอครับ
ก็เดี๋ยวตอนตี 5ก็บิณฑบาตต่อ
อ๋อโอเคครับ
เฮ้ยไปใส่ชุดอยากเห็นชุดธีมพระป่ะ
เอออยากเห็นไหมครับผมมีผม
มี อยู่นะ
ล้อเล่นครับล้อเล่นอันนี้เป็นทหารกันใช่ไหมครับ
ไม่ผมไอ้จ็อบเสริมพี่จ็อบเสริม
จับเสริมนี่
อ๋อคือสรุปคือเป็นพระจริง
ไอ้งานหลักคือเป็นพระงานหลักคือเป็นพระพี่แต่
ใช่
ๆอ๋อ
กลางคืนนี่กลางคืนนี่เป็นทหาร
ใช่
เฝ้ายาม
อืม
เข้ายามผมเข้ายาม
ผมอยากเป็นทหารบ้างแบบพี่ผมต้องทำยังไงบ้างอ่ะ
ชอบไปแดงนี่
ผมเรียนรอดอมาผมจับไม่ได้ใบแดงอ่ะ
สมัคร
ไอ้ทีแล้วเองจะเบ่งกล้าเพื่ออะไร
อ๋อผมให้พี่ดูหุ่นไงว่าผมพอเป็นได้ไหม
โชว์โชว์โชว์
อ๋อ
โชว์ โชว์
นี่ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะน้อง
ครับพี่ครับครับ
โอ้
โอ้ บำรุงตับเหรอ
<laughs> ยาแก้ไอครับยาแก้ไอยาแก้ไอ
อ๋อ
ไม่ผสมเลยเหรอคือกระดกเลยเหรอ
มันเอามันกินอย่างนี้อยู่แล้วครับพี่มันกินอย่างนี้อยู่แล้วครับ
ผสมโค้กนี่นะ
ไม่ผสม
ไม่ครับมันคนละสูตรกัน
อ๋อ
อันนี้ตาเสือดาว
วิเรื่องกินสูตรใหม่แล้วเหรออย่างเงี้ย
สูตรใหม่สูตรน้ำผึ้งมะนาวด้วยหวานเจี๊ยบ
แต่ดูทีมพับเนี่ยไออันนี้เด็กสแกนวะครับเด็กอันนี้เด็กสแกน
ไม่ครับไม่มีนะผมเต้นไม่เป็นไม่ต้องมาโยนมุกให้หรอก
เอาละ อ๋อนึกว่าเด็กสแกน
เงินไม่มาไม่มีหรอกเต้นอ่ะไม่ต้องโยนไม่ต้อง
โอ้
ไอ้มาร์คสแกนโชว์เขาดูดิ
ไม่ได้น้อง
ไอ้มาร์ค
ตังค์ไม่ถึงสแกนไม่ได้
ไม่มึงสแกนเขาดู
เย้สแกนหน่อยเร็วไหนผมเกิดไม่เอาผมเกิดไม่ทันนะผมยอมรับอ่ะ
ขอ music เลยดิ
ขอ music เอาต้องให้ผมเปิดใช่ไหม
ได้
มา
เดี๋ยวสแกนให้ดู
จะเอาชุดเต็มเลยไหมชุด
เอาชุดเต็ม
เต็มอ่ะ
เอาชุดเต็มแล้วป่ะเดี๋ยวไปแต่งตัวแป๊บนึง
เลย
รอแป๊บนะรอแป๊บ
เรา
รอแป๊บด้วย
เอาจริงด้วย
เอาเต็มยศเลยเหรอ
เต็มยศเลยโอ้สาวข้างทางกรี๊ดหมดอะพวกแม่ไม้อะไรเงี้ย เดี๋ยวขอเพลงเลยเดี๋ยวแพนไปเลย ปึ๊บปึ๊บ
พี่ไปหาพ็อปมาจากไหนวะ ขออีกเพลงหนึ่งขออีกเพลงหนึ่ง
โอ้ตัวเดมาคอมด้วยน้องจัดไป
โอ้ยเหนื่อย
หาดูยากนะ
สุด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  รั้วของชาติรั้วของชาติสุดสุด
แอนโนนิมัสให้ค่าหนม10 บาทนาโบสกับพี่เอกชัย
นาโบสกับพี่เอกชัย
ขออีกเพลงได้ป่ะแบบไม่ไหวแล้วแบบอยากเต้นอ่ะเพื่อนผมอ่ะ
ใช่เหรอถามเพื่อนพี่ยัง ดูทรงแกเหนื่อยแล้วนะ
เมื่อวันก่อนผมเจอ2 รุม 1อ่ะแม่งมาลุมผมอ่ะ
ใช่เหรอคนมาลุมเลย
โอ้ยลุมเลยซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ย ผมบอกมาเลยมาเลย
ไหนผมขอช่อง TikTok พี่ได้ไหมเนี่ยโอ้สุดสุดพี่สุดสุดสุด
ชื่อช่องอะไรอ่ะ ไม่ดังอะดิเราไม่ดังอ่ะชื่อช่อง
เห็นไหม
โอ้โห เต็มที่เลย
เดี๋ยวไว้เจอกันครับ
ได้ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ย
ทูติดคอ
ไอพี่ผมเทป่ะเจงพี่ผมเทพี่ผมเทป่ะผมเทป่ะ
เท่ครับเท่เท่เท่
เออเด็กเพชรด้วยพี่เด็กเพชรเลย
อันนี้เป็นอันนี้บูโน่มาหรอครับ
ไม่ใช่พี่เด็กเพชรพี่คาราบาวพี่คาราบาว
อ๋อคาราบาวเราไม่ได้เมาใช่ไหม
ไม่ได้เมาพี่เป็นใต้ผมเลยนะ เดี๋ยวผมแนะนำตัวผมนะพี่เผื่อแบบเพื่อนผมไปดูในช่องพี่อะไรอย่างเงี้ย
350เพราะอยากเล่น
สวัสดีครับ
เนี่ยเล่นเถอะ
ผมบังเติ้ลตัวหลักศรีสะเกษครับ อำเภอขุนหาญครับผม
เฮ้ย
ใช่ครับ
อย่าพูดเยอะกว่านี้นะโดนกระทืบนะ
อุ้ยพี่ผมไม่กลัวพี่ ศรีสะเกษเขารู้จักผมหมดแล้ว
ใช่เหรอเย็ดไหนมีใครอยู่ศรีสะเกษไหมครับรู้จักไหมครับเนี่ยบังเติ้ลเนี่ยบังเติ้ลตัวลายเนี่ยวีรกรรมเราเยอะหรอหรือว่ายังไง
โอ้พี่ตอนนั้นช่วงที่แบบเรียนอยู่เอาง่ายๆนะ เรียนอยู่ไพบูลย์แล้วกันเอ้ยเออ นั่นแหละ เยอะมากอะพี่
ตัวเล็กสามคืออะไรตัวเล็กสาม
ไอตัวเล็กสามเนี่ยผมไม่เอาตรงนะผมไม่เคยเล่นนะพี่จริง
เราพี่เชื่อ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 
ผมไม่เคยเล่นนะพี่เอาจริงๆนะ ผมโตมาคือแบบ ผมอยู่ในยุคที่เป็นยาเสพติด บุหรี่เองก็ดูดได้นะ ต้มเองก็กินให้นิดหน่อยแบบ พอดีอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ยมึงเหมือนยูทูบเบอร์ยังวะไม่กูว่ากล้องแบบไอเนี้ยมันเอากล้องมาแนบใส่
นี่นายก็หล่อเนาะ
เห็น ตอนสเต็ป
ใช่ปะวะใช่ปะวะ
ตอนสเต็ป
เฮ้ย ไอ้นม
แนวดูเดือดอะ
ไอ้นม
มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
เป็นคุยอ่ะเหี้ยข้างหลังเขียนเบอร์อะไรไว้อ่ะ
อะไรพี่
ข้างหลังเขียนเบอร์อะไรไว้อ่ะ นั่นน่ะ
รหัส Wi-Fi พี่
โอ้รหัส Wi-Fi มึงเขียนตรงผนังเลยเหรอ
ใช่พี่เอาอย่างนี้เลยไหมแบบเดินมานี่
สุดอันนี้คือเราเปิดร้านกับข้าวเหรอหรือว่ายังไง
เปล่าครับร้านเหล้าครับ
ไหนร้านเหล้าไหนที่เด็ดไหมมีที่เด็ดไหมขอดูหน่อยได้ไหม
ไม่มันร้านลับพี่
โอ้ร้านลับ
ได้จะเข้าได้เฉพาะเพื่อน
ร้านลับแถวไหนเนี่ย
จังหวัดอุดรครับ
อุดรเนาะ
พี่อยู่จังหวัดไหนอ่ะ
พี่อยู่สุราษฎร์
สุราษฎร์บุรี
สุราษฎร์ธานี
อ๋อสุราษฎร์ธานี ฮาไหมเมื่อกี้ฮาไหม
ไม่ค่อยอ่ะเราน่าจะต้องเติมอีกสัก 2-3 หลุมอ่ะแล้วเราค่อยมาเล่นมุก มันน่าจะฮากว่านี้ อันนี้อยู่ time zone ไหนครับทำไมยังมีต้นคริสต์มาสอยู่เลยอ่ะ
ไอโซนนี้แหละพี่ติดไว้เผื่อปีหน้าพี่
เฮ้ยมึงคุยวะ
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ขอโทษพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรห้ามน้องเราหน่อย
พี่ชื่ออะไร
ชื่อเฟรมครับ
เฟรมพ่อมึงอ่ะ
เฟรมเป็นครูเอมึงเก่าจังวะ เฮ้ย เอากูจะรู้ไหมล่ะว่าเอามันก็ชื่อเดียวกันได้มึงเป็นอะไร
เฮ้ยผมอยากออก stream อะ
เอาก็ออกอยู่เนี่ย
ใช่เหรอไอ้เหี้ยผมเลื้อนแล้วเนี่ย
ไม่เหลือหรอยตัวข้างหลังอะเลื้อนกว่าหน้าหาพวกแบบตะกร้อข้อปากมันหน่อยเด้อ โดนกระทืบแน่มึงโดนเฮ้ยอะไรอะอะไรอะโชว์เพื่ออะไรอะ มึงโดนแน่มึงโดนแน่มึงโดนแน่
พี่ทำไมต้องใส่แว่นเหมือนผมด้วย
มึงอะก๊อปกูใส่ก่อนอีก ไม่มึงฟังนะกูเกิดมาพร้อมแว่นอันนี้กูถอดออกไม่ได้ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่มันติดออกมา
กูตั้งแต่กูเป็นอสุจินี่กูก็มีแว่นตัวนี้พกมากับตัวก็สไลด์ไป
อย่างนี้เลยโอ้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะไอ้เหี้ย อุ้ยนักมวยนักมวย อันนั้นคืออะไรอะครับหัวคนเหรอครับ
อันนี้หัวมันขาดแล้ว
ใช่เหรอ
ก็ไปตัดมาวันเนี้ย
อันนี้โอ้ยเหี้ยอุ้ยอะไรอะกลัวเดี๋ยวบินไอ้เหี้ย
ก็ดังก็ดังเสียแล้วครับดัง
เหี้ยเหี้ยไหนกูบอกแล้วคนดัง
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยขอดังหน่อยไอ้เอาผมลง TikTok เอาผมลง TikTok เอาผมลง
ลงแล้วลงแล้วเออ
ทำอะไรอยู่พี่ปัญหาสาว
ผมเป็นเกย์ครับหาผู้ชาย
นมน้ำไหมพี่
เราชอบผู้ชายหรือเปล่าล่ะ
อุ้ยผมจะสวนตูดพี่แหละ
ทำไมเราพูดอย่างนั้นล่ะ
เอ้ยชอบมากเลยพี่หน้าแบบพี่นี่ออลล่อนที่สุดเลย
ไม่ถ้าเราไม่ชอบจริงเราไม่ต้องพูดอย่างนั้นก็ได้
เอ้ยชอบจริงพี่ชอบพี่แหละ
ใช่เหรอ
ใช่พี่น่ารักดี
จริงไหมเนี่ย
เฮ้ยจริงดิพี่อุ้ยปากน่าจุบจังเลย
โอ้มึงไงเหี้ย
ลองเอาแว่นออกดิ
เอาแว่นออกครับ
เอาผมลง เอาขึ้นเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยหน้ามึงเหมือนไอเบียร์เลยว่ะ
เฮ้ย มาดิ
เฮ้ยมึงเป็นไรมึงเก่าเหรอ
นิดหน่อยปล่อยผ่าน
ไม่ปล่อยหรอกเดี๋ยวมึงเจอกูนะ เอางี้กูมี
ชอบแค่ชอบนะ
น่ารักอีกน่ารักนี่แหละอนาคตของชาติ
พี่คุณมากนะ
พี่ผมชอบแม่พี่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงแหลมจังวะใครวะ
คุยคุยหน้าลิงคุยไอ้สัส
โอ้โห
เดี๋ยวผมยิงมันให้ครับ
ยิงมันดิยิงปากมันดิปากมันดีเหลือเกินอ่ะ
ยิงปากใครหรอคะที่รัก
โอ้ย
ว่าไงจ้า
มีแฟนยังครับเนี่ย
วัฒนาจัดนะเนี่ยวัฒนาบุญบารมี ดมไป
เขาเรียกผมลิขิต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายคุณวะเฮ้ยเฮ้ยพี่มึงเอ้ย
พี่ไลฟ์อยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ไลฟ์ครับ
ไม่เชื่อพี่เดี๋ยวผมไป donate ให้พี่
ใช่หรอใช่หรอเท่าไหร่เท่าไหร่
100
100เนาะ
100
ได้มา
พี่ไลฟ์ในไหน
เดี๋ยวพี่พิมพ์ให้พี่พิมพ์ให้100นะ100นะ
จัดไปพี่
มาพี่พิมพ์ไปละพี่พิมพ์ไปละ น่ารักน่ารักกับพี่ตลอดอ่ะน้องคนเนี้ยหิว
รอแป๊บนึงพี่รอแป๊บ
รอแป๊บพี่พิมพ์แป๊บ
ครับได้ครับ
เอ้ยพี่กำลังเข้าพี่
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงใจเย็น
ไถเงินออนไลน์พ่อมึงก็ไถเงินออนไลน์อ่านเมนนะอ่านเมนอยู่อ่านเมนอ่านเมนมันบอกพี่ถ่ายเงินเราอ่ะแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่
เราเต็มใจให้เราเต็มใจให้
ใช่ครับ
แบล็กทีเตอร์เกมมิ่งให้ค่าหนม
บิดแล้วลูก
ไออัมเออิงเอแองจี้
ไอเหี้ยมันบิดเว้ย
ไม่คิดว่าผมจะเจอพี่เนี่ยผมติดตามพี่อยู่เนี่ย
ใช่เหรอชื่อช่อง
จริงเฮ้ย
ชื่อ
พี่สวัสดีพี่
ชื่อช่อง
ชื่อช่องผมไม่รู้แต่ผมจำพี่ได้อ่ะจริง
ชื่อช่องไม่รู้แต่ติดตาม
เอา ผมไม่คิดว่าผมจะเจอพี่เนี่ยพี่เพิ่งปัดผมมาเนี่ย
ไม่เป็นไรเราพี่เข้าใจได้ว่าเราอาจจะแบบ เคยเห็นผ่านๆอะไรเงี้ยก็แบบเอามาพูดว่าแบบติดตาม
ไม่ผ่านนะพี่จะปัดผมเนี่ย พี่ทำไมพี่ดูน่ากลัวขึ้นวะ
น่ากลัว
ไม่ใช่พี่ดูเหมือนคนโตขึ้นไง แล้วพี่ชื่ออะไรนะพี่บอกผมหน่อยดิ
ชื่อเฟสชื่อเฟส
แต่แฟนพี่สวยจริงผมดู
นี่แหละมาประมาณนี้ อย่างเด็ดทรงมันให้ใช่เหรอ
เปิดนมให้ดูหน่อยครับ
เอ๊ นมแม่มึงไอ้เหี้ย
วายกี่เผาก็มา โอ้ยกระเทย
กระเทย
โอ้โหนมโคตรใหญ่เลยว่ะ
จริงไหม
โอ้ย หลอกกู
ไอ้เหี้ยกระเจียวเป็นลำเลย
อะไรเป็นลำเหี้ยอะไรอะไร
E A E A ให้ค่าหนม10 บาท
ไอ้ หัวไม่หัวคนซ้ายมันเป็นรูปงูอ่ะหัวไอ้แก่มันเป็นรูปงูอ่ะเมื่อกี้เนี่ยกูเห็นอ่ะ
พ่อเด็ก
งูอ่ะงูพ่อมึงอะพ่อ อ้าวเป็นกระเทยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ดูออกค่ะ
พี่เป็นผู้ชาย
รู้ได้ไงครับ
ก็ถ้าพี่จะแกล้งคนอื่นพี่ต้องไปเปลี่ยนรูปโปนะคะ
โอ้ลืมว่าไอ้เหี้ยผมก็ว่าอยู่ไม่มีใครตกหลุมผมเลยโอ้โห ขอบคุณที่ชี้ทางให้ผมนะ
แย่หลาย พี่ทำอะไรอ่ะ
อุ้ยเฮียเขาฟรี
พี่ทำอะไร
เข้าฟรีด้วยเหรออะไรเข้าฟรีดูหน่อยดิอุ้ยอะไรเข้าฟรีอ่ะไหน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 อุ้ย สวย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 มา เดี๋ยวพี่เชียร์ด้วยพี่เชียร์ด้วยพี่เชียร์ด้วย ถ้ารอบนี้แตกพี่ขอสัก100ได้ไหมอ่ะพี่ขอสัก100ได้ไหมเป็นค่าอ่างเปาโอ้ สวยอุ้ยฟ้าฟ้าอุ้ยสวยอุ้ยสวยแต่อุ้ย72นะอุ้ยอุ้ยอุ้ยฟ้าต่อนะสวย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 น้องสวยสวย
แอนโนนิมัสให้ค่าหนม10 บาทผมอัดไว้หมดแล้วผมจะเอาไปให้ตำรวจ
ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะผมไม่ได้เล่นนะผมเชียร์เฉย
ๆ อะไรขโมยนี่ค่ะ
no
เสี่ยวมากคุณนะแต่งตัวเสี่ยวเวอร์
ขอบคุณครับ
ได้อ่างเปายังเนี่ยได้อ่างเปา
ยังเลยอยากได้อ่างเปาอ่ะ
ไม่มีเหมือนกันอ่ะ
นี่แม่มันเป็นยังไงเนี่ย
สวัสดีค่ะ
รับอ่างเปา
สวัสดีค่ะ มีอ่างเปาให้หนูไหมคะพี่
มีแต่ลูกปืนเหรอ
โอ้แม่มึงไอ้เหี้ยเก็บไว้แม่มึงอมเลยอมละกันไอ้เหี้ย
อาหมูย่าด่ายอ่ะเอ้ยอาหมวย
สวัสดีค่ะ
อาหมวยน่ารักจังค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แพ้ให้ค่าหนม11 บาท 4-1 โดนแล้วบอส
เอาค่ะเอาค่ะ ขออ่างเปาหน่อยได้ไหมคะ
พี่ไม่ได้กันเลยผมเห็นพี่ใน YouTube
ไม่มีค่ะ
อะไรพี่ไลฟ์สดใน YouTube เนี่ย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
พี่ชาย อ่างเปาได้นะเอาไหม
เอาค่ะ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 
แต่พี่ต้องเสียตูดครั้งนึงนะ
สวัสดีครับเธอ
สวัสดีค่ะ
เป็นคนที่ไหนครับ
คนกรุงเทพค่ะ
อมแอตียังครับเนี่ย
ยังเลยค่ะหาอมอยู่เหมือนกันค่ะ
โอ้กับแถวกรุงเทพน่าจะเยอะนะครับพี่
แล้วเราอยู่แถวไหนอ่ะเราอยู่แถวไหนอ่ะ
ผมอยู่สระบุรีครับ
ไปหาได้นะ
โอ้ไกลไกลครับ
ไม่เดี๋ยวพี่ไปหา
นั่นเลยครับไกลไกล
ไม่เป็นไร
อันตรายครับพี่
อันตรายตรงไหนไม่อันตรายหรอก
โอ้ตั้งสระบุรีตั้งไกลครับ
ถ้าจะมีอะไรอันตรายอ่ะน่าจะเป็นมึงมากกว่านะ ไอ้เหี้ย
เองเป็นผู้ชายเหรอวะทำไมเองไม่ต่อยมวย
อะไรนะอะไรนะอะไรนะครับ
ทำไมเองไม่ต่อยมวยวะ ไอ้เหี้ย โหตับนะ
F F F ได้อยู่ไหมครับ
นั่งก่อนน้อง
ได้ไหมครับพอได้
ต่อย ได้ครับต่อยลมไม่ต่อยลมมึงจะร้องไอ้เป็นกระเทยทำไมวะไอ้เหี้ย ต่อยกูเฉยเลยน้อง
แม่มึงไง
เนี่ยพี่ชาย
นี่ครับ
ทำไมครับเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรครับแล้วเราทำอะไรอ่ะ
ทำไมเงา
ทำไมเรายิ้มอย่างนั้นล่ะ
อ๋อ
เราหน้าเหมือนคนนึงเลยที่แบบพาเข้าป่า ใครวะ ชื่ออะไรวะไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้อ่ะ
ไมเมสวน พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ไมเมสวนเหรอเราใช่ไมเมสวนไหม
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้พี่ชื่ออะไรอ่ะ
เมื่อกี้อะไรนะ
เมื่อกี้พี่ชื่ออะไร
เฮ้ยมันเอ๋อเปล่าวะไอ้เหี้ยมันเมาหรือเปล่าน่ะ ไอทีม
ฮัลโหล
ไอทีมปะยังไม่นอนเหรอ
What?
ไอทีมน้องใจพี่ไม่ใช่ทีมเหรอ เฮ้ยเบียร์กูฟังเพลงอยู่ไอ้ควาย นี่ครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
นั่งเล่นชิวๆครับแล้วทำอะไรอยู่ครับ
ดูการ์ตูนครับอนิเมะดูหมดอนิเมะการ์ตูน
เฮนไตดูไหมเฮนไตอ่ะ
เฮนไตคืออะไรผมไม่รู้จักหรือผมอาจจะรู้จักก็ได้แต่ว่าผมจำไม่ได้
แบบว่า
ผมต้องเห็นภาพอ่ะ
อย่างเงี้ยเราดูไหม เราชอบดูไหมไหนขอดูรอบห้องหน่อยไหมมีโปสเตอร์อะไรหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ผมไม่ใช่โอคาคุครับ
โอคาไม่ใช่โอคาคุโอคาเงะเหรอโอคาตุโอ้ยโอ้ยอะไรนะมันพูดว่าอะไรนะ
โอคาคุ
อ๋อ
โอตาคุ
โอตาคุเองไม่ใช่โอตาคุอ๋อแล้วถ้าเป็นโอตาคุต้องเป็นยังไง
เอ้ยโอตาคุอ้วนๆปะอ้วนๆใส่แว่น
แล้วมันเกี่ยวเหรอต้องอ้วนต้องใส่แว่นมันจำเป็นเหรอ
เราไม่ได้จะบูลลี่หรือว่าอะไร
อ่ะแล้วเดี๋ยวพี่ลองไว้อย่างงี้อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เลยพี่ต้องไปเพิ่มน้ำหนักไม่พี่ต้องไปเพิ่มน้ำหนัก
<laughs> กูต้องไปเพิ่มน้ำหนักมันเกี่ยวสรุปมันต้องอ้วนด้วยเหรอ
ใช่ใช่
มึงไล่กูไปเพิ่มน้ำหนักเหรอเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ใช่มันเกี่ยวมันเกี่ยวจริงๆ
เออเดี๋ยวกูไปเพิ่มก็แหละ
เอออะไรก็ต้องติดโปสเตอร์ผู้หญิงแบบติดโปสเตอร์ซีรีส์
ต้องติดเต็มห้องเลยนะ
ติดเต็มห้องแล้วแบบเล่นปิดไฟแล้วก็เล่นหน้าจอคอมอย่างเดียวอะไรประมาณนี้
เฮ้ยกูว่ามึงเนี่ยตัวจริงเลยมึงรู้เยอะไปละมึงนี่มึงนั่นแหละไอ้เหี้ย ครับขอบคุณครับใครที่มาดูก็สนุกชอบใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับโอเคครับลาทุกคนนะจุ๊บ